ดอกไม้บาน เข้าฤดูดอกไม้บาน มารอขึ้นรถไฟกลับบ้าน ไม้กำลังบาน บรรยากาศ ที่ฮอลแลนด์ หนาวเย็น บ่หนาวปานใดแต่ว่าก็หนาว แต่ว่ามื้ออื่นข่าวมาว่า หิมะสิตก รอขึ้นรถไฟกลับบ้าน ดอกไม้งามบ่ ทางข้อยไปทำงานไปทางพู้น พู้นไปไกล สิมีทางด่วนข้างเทิง เลี้ยวไปไกลไกลมันสิเป็นทางด่วน นั่นล่ะหว่างที่ทำงานไปทางพู้นไกลไกล บัดนี้เป็นทางกลับบ้าน ทางกลับบ้าน ทางนี้ ขี่รถไฟไปประมาณ จากนี่ไปฮอดเมืองที่ข้อยอยู่ สิบเอ็ดนาที สิบเอ็ดสิบสองนาที ขี่รถไฟก็ไวอยู่ ถ้าขับรถก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีขึ้นทางด่วน ยามมื้อเช้าก็ขี่รถมา ขับรถขึ้นทางด่วนมา แต่ว่าพอดี แฟนข้อยเพิ่นเลิกงานเที่ยง เลิกงานเที่ยงกลับบ้านก่อนข้อย ข้อยก็เลยได้มาโหนรถไฟกลับบ้าน ก็บ่เป็นหยัง รอจักคราวเดี๋ยวรถก็มา ที่นี่ประมาณสิบห้านาที สิบห้านาทีมา รถไฟมา ขบวนหนึ่ง นี่กำลังมา รถไฟมาแล้ว นั่งรอสิบห้านาทีก็มา อัน นี่ลำคันนี้มา จักหน่อยอีกทางนั้นก็มาคือกันจักหน่อย ทางสิมารับข้อย บรรยากาศก็หนาวเย็น พรุ่งนี้ก็หิมะตกแฮ่งแต่สิหนาวแฮง ไปแล้วค่ะ บรรยากาศ ขบวนนี้จะไปเมือง ถ้าว่าก็สิแม่นจังหวัดนั่นล่ะ ไปจังหวัด ประเทศฮอลแลนด์มี สิบสองโปรฟินซี โปรฟินซีก็คือสิแม่นว่าจังหวัดนั่นล่ะ มีสิบสองจังหวัดทั้งหมด เมืองน้อยๆ ประเทศน้อยๆ รถไฟมาสัญญาณ สัญญาณคนข้ามก็งับลง งับลงไม่ให้คนเดินเข้าเดินออก กักไว้ เขาเจ้ากักบ่ให้รถแล่น บ่ให้คนย่างผ่านทาง จอดแป๊บเดียว จอดแป๊บเดียวก็ไปละ ช่องให้คนพิการแล้วก็จักรยานขึ้น คนพิการกับจักรยาน แล้วก็เขาก็เอิ้นว่า ชั้นหนึ่งชั้นสองหั้นล่ะเบิ่งทรง ชั้นหนึ่งก็คือสิมีแต่ เก้าอี้นั่ง ชั้นสองก็ให้จักรยานขึ้นได้ กับคนพิการ เขาสิ ก็สิมีเบาะให้คนนั่งน้อยลงถ้ามีจักรยานขึ้นได้ เป็นอันที่นั่งแบบพับได้ ที่นั่งพับได้ ฝอยไปละข้อย รอรถไฟ รถไฟข้อยจักหน่อยก็มาลำ ขบวนนี้ไปก็สิประมาณไปสวนกันกับอีก ขบวนสิมารับข้อย ไปจักประมาณห้านาทีนี่ละห้านาทีแล้วก็ ลำขบวนนั้นก็สิมา บรรยากาศนะคะ พรุ่งนี้หิมะตก มันสิตกหลายบ่ ข้อยสิถ่ายได้บ่มื้ออื่นถ่าย วิดีโอให้เบิ่งถ้ามันลงหลาย บ๊ายบายนะคะ หนาว นั่งรับลม ลมเย็นวอยๆ หนาวก็บ่ถึงกับหนาวแรงหนาว ประมาณสิบสี่องศาซึ่ง หนาวแหน่แดดแหน่จักหน่อย